คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 28 มีนา 2568 เกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยครับรู้สึกได้ทุกคนครับแต่บางคนคิดว่าตัวเองปวดหัวเวียนหัว ไม่สบายเป็นโรคอะไรหรือเปล่าทำไมถึงวูบมันมีอาการเหมือนกับอาเจียนด้วยครับหลายคนเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือสาเหตุจากแผ่นดินไหว แต่หลังจากแผ่นดินไหวหายไป 3-4 วัน อาการเหล่านี้ยังอยู่กับตัวเอง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งครับแนะนำผมมาว่าถ้ามีอาการอย่างนี้ ลองดื่มนี้สิครับ ภูคาวพลัสของขาวตะวันธันวา วันนี้ผมเลยมาลองดื่มดูครับ ผมแนะนำข่าวนี้นะครับ มาแจ้งคุณผู้ชมทราบหรือว่าท่านใดมีอาการแบบนี้ แนะนำครับ ภูคาวพลัสของขาวตะวันธันวา รับรองครับได้ผลแน่นอนครับ